สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องของ ICE CHANIKA เนาะและนี่คือ CHANIKA TAROT นะคะ วันนี้เราก็จะมาเปิดไพ่ทำนายดวงประจำเดือนพฤษภาคมเนาะ 2565 สำหรับชาวที่เกิดลัคนาราศีสิงห์หรือว่าชาวราศีสิงห์นั่นเองนะคะ การดูดวงครั้งนี้เป็นการดูดวงแบบ general reading เนาะซึ่งอาจจะมีส่วนที่ตรงแล้วก็มีส่วนที่ไม่ตรงกับเราบ้าง ก็นำไปปรับใช้กับการใช้ชีวิตแล้วกันเนาะโอเค การดูดวงครั้งนี้ก็จะ มี topic โดยรวมก็คือจะเป็นเรื่องการงาน การเรียน การเงิน ความรัก แล้วก็สุขภาพนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ ก่อนอื่นจะขอเปิดไพ่ประจำตัวคุณนิดนึงนะคะ ชาวราศีสิงห์ในเดือนพฤษภาเนาะ โอเค เป็นไพ่7ไม้นะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยบ่งบอกถึงว่าตัวคุณเองเนี่ย ดูจะมีงานที่เข้ามาให้คุณเนี่ยได้แก้ไขอยู่เรื่อยๆเลยนะ ชาวสิงห์เนี่ยไม่แน่ใจว่าแบบคุณอาจจะทำงานในเรื่องเกี่ยวกับการจัดการหรือการบริหารอะไรเงี้ย ซึ่งคุณดูเหมือนกับจะต้องแก้ปัญหาหรือว่าฝ่าฟันในสิ่งที่คุณเจอค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ หรือว่าแบบต้องแก้ปัญหาอะไรหลายๆอย่างกับงานของตัวเองหรือว่าในชีวิตก็ตามเนาะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยเนาะ เริ่มจากสำหรับคนที่ยังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่นะคะ หรือว่าใครที่กำลังศึกษาอะไรอยู่หรือว่าเรียนต่อเนี่ย การเรียนของคุณจะเป็นอย่างไรเนาะ มีไพ่1ดาบนะ ค่อนข้างที่จะดีเลย แล้วก็ Knight of Swords แล้วก็1ถ้วย คุณอาจจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆจากการทำงาน หรือว่าสิ่งที่คุณเป็น หรือจากประสบการณ์คนรอบข้าง หรือประสบการณ์ของคุณเองก็ได้เช่นกันนะคะ คุณอาจจะได้ เจอในสังคมการเรียนรู้ใหม่ๆ ซึ่งอาจจะเป็นการเรียนจากอะไรก็ตามก็ได้แล้วแต่นะ คือบางคนอาจจะเป็นการเรียนเพื่ออาวุธการศึกษาไปต่อยอดในการทำงานของตัวเอง หรือว่าใครที่กำลังเรียนมหาลัยอยู่ หรือว่ากำลังที่จะเริ่มต้นขึ้นมหาลัยอะไรเงี้ย ดูเหมือนกับเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ แล้วก็ตัวคุณเนี่ยดูเหมือนกับในเดือนพฤษภาอยากที่จะศึกษาอยากที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เรื่อยๆเลยนะ แบบว่า น่าจะมีแบบว่าความคิดว่า อยากที่จะไปทำอย่างนู้นอย่างนี้ หรือว่าอยากเรียนอะไรที่เราอยากเรียนอะไรอย่างเงี้ย ตัวคุณดูมีความคิดใหม่ๆ หรือว่ามีโปรเจกต์ใหม่ๆในใจที่เหมือนกับว่าความรู้เราอาจจะยังไม่พอ เราต้องการเรียนรู้สิ่งนี้เพิ่มเพื่อที่จะไปต่อยอดอะไรก็ตามเนาะ คือความคิดริเริ่มจะเยอะมากในเดือนพฤษภาคมนะคะ โอเค ไปกันต่อนะในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ มีไพ่3ถ้วย Magician แล้วก็10ถ้วย จริงๆสังคมรอบข้างในการทำงานจริงๆค่อนข้างที่จะดี แล้วก็ทุกคนดูแฮปปี้ที่จะได้ทำงานกับคุณเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่เจอเรื่องหนักๆในเรื่องการทำงานที่ผ่านมาก็มองว่ายังไงอ่ะมันจะค่อยๆดีขึ้นนะ แต่ว่า มันจะไม่ใช่แลกมาด้วยการที่แบบสบายๆชิลๆมันเหนื่อย มันต้องมีหลายๆอย่างรับผิดชอบมีไพ่ Magician เนี่ยดูเหมือนว่าคุณจะมีหลายๆหน้าที่ที่ต้องหยิบจับขึ้นมาทำเนาะถ้าเกิดใครที่เป็นพนักงานอะไรก็ตามหรือว่าอยู่ในบริษัทองค์กรใดๆเนี่ยคุณอาจจะได้รับหน้าที่ที่รับผิดชอบมากขึ้นกว่าเดิมนะแล้วก็ได้แบบคือได้จัดการอะไรเยอะกว่าเดิมกว่าที่เป็นมีงานหลายมือมากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ว่ายังไงดูเหมือนว่าสังคมรอบข้างสังคมในการทำงานของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะคะแล้วก็ทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่เนาะถือว่าแฮปปี้นะคะในการทำงานหรือถ้าเกิดก่อนหน้านี้ใครแบบว่าปวดหัวเรื่องการทำงานมาเนี่ยก็มองว่ายังไงเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นหรือว่าก่อนหน้านี้ถ้าเกิด สถานการณ์ในการทำงานคนไม่เพียงพอมันอาจจะเริ่มที่จะมองหันมาแล้วก็ช่วยเหลือกันมากขึ้นหรือมีคนมาทำงานในส่วนนั้นมากขึ้นมากกว่าเดิมแต่ว่าตัวคุณเองก็ยังคงหน้าที่ความรับผิดชอบในหลายส่วนอยู่เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่าทำได้เนาะถ้าเกิดใครที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจเนาะ มองว่าธุรกิจเป็นไปในทิศทางที่ดีนะอาจจะอยู่ในช่วงที่เหนื่อยแล้วก็แบบว่าเริ่มลงตัวแล้วแต่ว่ากำไรมันอาจจะยังไม่มาในช่วงนี้เนาะก็อดทนนิดนึงนะเพราะว่ามันมาในทิศทางที่ดีแล้วมีไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยเนาะแต่ว่ากำไรอาจจะยังไม่เห็นชัดขนาดนั้นเนาะเดี๋ยวเราลองมาเปิดเพิ่มในเรื่องการเงินเลยดีกว่านะคะว่าการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ Queen of Cups Six of Swords แล้วก็ Chariot การเงินเห็นไหมการเงินก็ยังไม่ขึ้นอยู่ดี สิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณลงทุนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ผลิดอกออกผลขนาดนั้นหรือว่าถ้ามันมีก็เป็นการแบบว่า พอดีพอดีหรือว่าเหมือนเดิมเดิมๆที่เคยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณอาจจะหมดเงินไปกับการเดินทางก็เป็นไปได้นะคะชาวลัคนาราศีสิงห์คุณมีดวงที่จะได้เดินทางไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศหรือว่าได้ติดต่อสื่อสารกับคนที่อยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายก็เป็นไปได้หรือถ้าเกิดใครทำธุรกิจเนี่ยคุณอาจจะได้ต่อยอดธุรกิจก็ได้เพราะคุณเหมือนกับมีความคิดริเริ่มอะไรคุณอาจจะต่อยอดลงทุนเพิ่มหรืออะไรก็ตามมันสามารถที่จะทำได้นะคะแล้วก็การเงินของคุณมันอาจจะออกไป <laughs> ในส่วนนี้ก็ได้เนาะมันก็เลยยังไม่เห็นกำไรหรือว่าการเงินที่มันจะอู้ฟู่ในช่วงนี้คิดมองว่าจะเป็นการเรื่อยๆมากกว่านะคะ ถ้าเกิดเข้ามามันก็จะเข้ามาจากการน้ำพักน้ำแรงของคุณเลยมันจะไม่ใช่แบบว่า ถูกหวยหรืออะไรแบบนี้นะมันจะเป็นการแบบคิดอะไรใหม่ๆช่องทางใหม่ๆของคุณเองนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าอาจจะมีการเสียเงินกับค่าเดินทางค่อนข้างจะเยอะหรือว่า อาจจะเสียค่าน้ำมันรถหรือว่าเสียค่าอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวกับการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ประมาณนี้นะคะคุณมีดวงที่จะได้เดินทางเนาะในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ อาจจะไปเที่ยวก็ได้นะคะโอเคไปกันต่อต่อไปจะเป็นเรื่องสุขภาพของชาวลัคนาราศีสิงห์เนาะในเดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ มีไพ่2ดาบ 7เหรียญ แล้วก็8ถ้วย คุณมีดวงที่จะได้เดินทางได้ย้ายจริงๆอ่ะ คุณชาวราศีสิงห์ เรื่องสุขภาพของคุณเนี่ย ต้องระวังเกี่ยวกับ สมมติว่าใครที่มีอายุแล้วเนี่ย ก็ต้องระวังเกี่ยวกับการทำงานหนักพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือว่าโรคที่ประจำตัวที่เป็นอยู่ที่มันต้องควบคุมอะไรอย่างเงี้ย ความดันหรือว่าปวดเมื่อยร่างกายก็เป็นไปได้ หรือว่าการเดินทาง เหนื่อยล้าจากการเดินทางก็เป็นไปได้เนาะ แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องสมองแล้วกัน เกี่ยวกับเรื่องส่วนหัวอะไรที่อยู่บนใบหน้า จะเป็นตาปวดตาปวดหู หรือว่าปวดฟันอะไรเงี้ย คืออะไรที่อยู่ส่วนใบหน้า เน้นไปส่วนหัวนะ อาจจะเป็นไมเกรนก็เป็นไปได้นะคะ ต้องระมัดระวังนะนิดนึงนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราปวดหัวหรือใช้ความคิดเยอะหรืออะไรเงี้ย ก็พยายามแบบว่าหาวิธีผ่อนคลาย อาจจะปิดตาพักผ่อนอะไรก็แล้วแต่เนาะ ลองดูนะคะ โอเค ไปกันต่อเนาะ สำหรับเรื่องความรักนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนพฤษภาคม ความรักนี่ก็จะแบ่งเป็น3แบบด้วยกัน ก็คือคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ คนมีคู่เนาะ เรามาเริ่มจากคนโสดกันเลยค่ะ โอเค คนโสดดูเหมือนว่าคุณ จะมีคนที่ชอบอยู่ในใจนะตอนนี้ แต่ว่าคืออาจจะมีเข้ามาพูดคุย มีแซวๆ มีหยอกล้อกันบ้าง แต่ว่า อาจจะมีความ ตัวเราอาจจะมีความคาดหวังในตัวของคนคนนี้อะไรเงี้ย แต่ว่าไพ่มันยังเป็นไพ่สรุปเป็นไพ่ที่เหมือนกับเป็นอะไรที่เราไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้ขนาดนั้น หรือไม่แน่เป้าหมายของคุณอาจจะสูงเกินไปก็ได้ บางทีความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้แบบเป็นกราฟที่ขึ้นสูงไปขนาดนั้น แต่มันจะเป็นการแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถือว่าค่อนข้างดีนะคุณ ถ้าเกิดอยากที่จะลองทำความรู้จักกับเขาไปเรื่อยๆก่อน ก็น่าจะดีนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจถ้าเกิดมองในอีกมุมนึง ตัวคุณเองอะ แฮปปี้ในการอยู่ตัวคนเดียวด้วยเหมือนกันนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ เป็น working woman รู้สึกว่าอยู่กับครอบครัวก็ดีอยู่แล้ว แล้วก็ไม่พร้อมที่จะรับความสัมพันธ์แย่ๆเข้ามาในชีวิตอะไรแบบนี้ คือมันมีคนที่คิดอยู่2แบบนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับคนโสดชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ไปกันต่อค่ะสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะจะเป็นอย่างไรนะคะ มีไพ่เดอะซัน 3ดาบ แล้วก็6ถ้วยนะคะ โอเค ดูเหมือนว่า เป็นการคุยที่ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวคุณหรือตัวเขาอะไม่ได้มีกันและกันแค่2คน มันจะมีคนคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ หรือตัวคุณเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เป็นคนเก่าๆ คนคุยของคุณอาจจะเป็นคนเก่าๆที่ยังคุยกันเบลอๆอยู่ อาจจะยังไม่กลับมาคบหรืออะไรแบบเนี้ย อาจจะมีคนเก่าเข้ามา หรือว่าถ้าตอนนี้คุณแค่คุยกับคนอื่นอยู่ คนอื่นนั้นน่ะอาจจะเป็นคนเก่าที่รู้สึกว่ากลับมาคุยกันหรืออะไรเงี้ย หรืออาจจะมีคนเก่าๆที่เข้ามาในความสัมพันธ์ให้เราแบบว่า หวั่นไหวใจอะไรเงี้ยในช่วงเดือนพฤษภานะคะ แต่ว่ามองว่า อาจจะไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไปสักเท่าไหร่นะ เพราะว่า มันดูเหมือนกับย้อนกลับไปไม่ค่อยได้เนาะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องที่ว่า คุณหรือเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้คุยด้วยกันแค่2คนอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นก็ลองตรวจเช็คกันดีๆนะคะ แล้วก็แบบอย่าไปคาดหวังกับความสัมพันธ์มากเกินไปนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรารู้ว่าเขาไม่ได้คุยกับเราแค่คนเดียวนะคะ โอเค ไปกันต่อนะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนาะจะเป็นอย่างไรนะคะ มีไพ่4เหรียญ1เหรียญแล้วก็ Temperance ดูเหมือนกับว่าในเดือนพฤษภาเนี้ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้เนาะหรือถ้าเกิดมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ก็จะเป็นการที่ ช่วยเหลือมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการเกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุนหรือคุณอาจจะได้ ลงทุนอะไรด้วยกันทำอะไรด้วยกันสร้างอะไรด้วยกันก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็ มีบางอย่างถ้าเกิดมันเป็นเรื่องความรู้สึกคุณอาจจะมีการหึงหวงกันบ้างแต่ว่ามองว่ายังไงคุณก็จะตกลงเข้าใจกันได้นะคะมีไพ่ Temperance อาจจะหมายถึงว่าการปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันก็เป็นไปได้เนาะคือมองว่ายังไงอ่ะก็ยังได้ยังอยู่ในเขาเรียกว่ายังอยู่ใน safe zone ที่ว่าคนคบกันพึงจะมีอะไรเงี้ยคิดว่าไม่มีอะไรที่มันจะทะเลาะกันแตกหักแต่ว่าน่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับการปรับความเข้าใจกันเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะแล้วก็มีเรื่องการลงทุนเนาะแล้วก็การหึงหวงเข้ามานะคะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับดวงโดยรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์เนาะในเดือนพฤษภาคม 2565 นะคะตรงหรือไม่ตรงยังไงก็ฝากมาพูดคุยในคอมเมนต์กันได้นะคะมาแชร์กันได้เนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของไอซ์ด้วยนะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ